จากหน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะคะพฤษภกันมังกรนะคะแล้วก็ น้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกนะคะลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็ไฟ เมษสิงห์ธนูนะคะนี้ครบ12ราศี เด่นนะคะมีเป็น Empress นะคะคือวันศุกร์นะ The Star ราศีกุมนะคะแล้วก็มีเป็น Death พิจิกเท่านั้นนะคะ ครบ12ราศีเด่น ศุกร์กุมแล้วก็พิจิกนะคะจากหน้าไพ่นะ ห้าไม้นะน่าจะมีประเด็นหรือช่วงนี้นะคุณอาจจะต้องไปต่อสู้นะไปแข่งขันกับใครก็ตามนะแล้วทำให้คุณ รู้สึกเหมือนกับว่าพ่ายแพ้หรือว่าไม่ได้สมหวังในสิ่งที่คุณต้องการนะห้าไม้เนี่ย หมายถึงว่าคุณอาจจะต้องไป ฝ่าฟันอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่สมหวังนะคะแต่ว่าถ้าคุณชัดเจนและจริงจังนะคะ อนาคตคุณจะดีนะเนี่ยมีเหรียญอะไรมาเพียบเลยนะก็คือ ในอดีตนะคะหรือที่ผ่านมาหรือช่วงนี้ก็ได้นะอาจจะมีปัญหาอุปสรรคนะคะห้าไม้มีคู่แข่งเยอะมีปากเสียงมีเจอรักสามเศร้ามีเรื่องที่ไม่สมหวังสามดาบไม่ว่าจะเรื่องการงานหรือความสัมพันธ์นะในออฟสอร์ถ้าหากว่าคุณมุ่งมั่นทำอะไรชัดเจนจริงจังตรงประเด็นนะ คุณจะได้เป็น Empress นะคะในอนาคตนะคะคุณจะได้เป็นผู้หญิงเป็นแม่คนนะเป็นตัวแม่ตัวมัมเลยนะคุณจะได้รับชัยชนะในอีกไม่นานนะคะหกไม้คือประสบความสำเร็จสมหวังนะคะ เชิดได้เลยนะคะโดยที่คุณจะมีทางเลือกตัวเลือกเข้ามานะคะไม่ว่าหน้าที่การงานการเงินนะซึ่งคราวนี้คุณจะเลือกไม่ถูกเลยนะเพราะว่ามีถึง7ถ้วยนะคุณมีทางเลือกเยอะเปิดออปชั่นมีโอกาสเยอะนะคะทั้งความสัมพันธ์แล้วก็อนาคตด้านการงานนะคุณจะเรียกว่าเลือกได้เลยนะคะเป็นแม่เป็นแบบคุณจะเป็นคนที่ทุกคนต้องการนะคะเพราะว่ามี6ไม้นะมาขยายคือคุณจะสมหวังชัยชนะนะเป็นตัวแม่นั่งบัลลังก์ไปเลยนะมีช้อยมีทางเลือกมาให้เลือกนะไม่ว่า ความสัมพันธ์หรือการงานใช่ไหมคะทีนี้มาดูนะมีคิงเหรียญนะจะมีผู้ชายคนหนึ่งนะเข้ามาในชีวิตคุณนะเขาอาจจะเป็นคน ที่เคยมีประเด็น กับคุณหรือเขาอาจจะเคยจบกับคนของเขามานะพอเขาเพิ่งจบกับคุณมานะเขาก็รู้สึก รักคุณหรือปิ๊งเลยนะถ้าเกิดว่าเขาชอบคุณนะเขาเจอคุณนะเป็นคนที่อาจจะเคยมีบาดแผลนะแล้วก็เคย จบเลิกรามาก่อนนะแล้วก็มาเจอคุณนะคุณเจอสามดาบแต่เขาเดทเลยนะคุณอาจจะเจออุปสรรคเจอคู่แข่งมือที่สามไม่สมหวังผิดหวังเจอคนแย่งของรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่คุณเป็นคนที่ชัดเจนและตรงประเด็นตรงไปตรงมาซื่อสัตย์จริงใจนะคะถึงแม้ว่าอาจจะ ปากเสียใจร้ายไม่ใช่ใจร้าย <laughs> ใจร้อนขี้หึงบางครั้งนะคะส่วนเดทเนี่ยนะคะก็จะเหมือนกับว่าเขาอาจจะเคยเป็นคนที่ ต้องสูญเสียบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตนะ ไม่ว่าจะครอบครัวหรือคนรักนะเขาต้องสูญเสียครั้งใหญ่ไปเลยนะเดทนะคือการพลิกชีวิตเลยนะเขาเสียอะไรมาเยอะแล้วนะคะเขาก็เลยอยากจะได้ความรักดีๆนะเมื่อเขามาเจอคุณนะซึ่งศีลเสมอกันนี่นะจะเห็นว่า จับมือกันเลยนะก็จะเป็นคู่รักที่ดีได้นะอนาคตก็จะได้เริ่มต้นชีวิตกัน อย่างดีเลยนะ1เหรียญนะมีโอกาสที่จะไปถึงครอบครัวเลยนะ10เหรียญนะอบอุ่นมั่นคงนะแล้วก็ จะเป็นเดอะสตาร์ด้วยนะมีความหวังในอนาคตอยู่นะสำหรับผู้ชายคนนี้นะก็เป็นสายเปย์นั่นเองนะถือเหรียญนี่เขาก็ค่อนข้างเรียกว่ามีเงินนะฐานะการเงินดีนะถ้าคิงเหรียญเนี่ยจะไม่ใช่ลูกจ้างนะคะส่วนใหญ่จะเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการนะเป็นเจ้าคนนายคนนะคะ เป็นเจ้าของบริษัทเป็นประธานอะไรขนาดนั้นเลยนะก็คือมีธุรกิจส่วนตัวนั่นเองนะซึ่งเขาอย่างที่บอกนะเขาจบบางสิ่งบางอย่างมาหรือเขาเคยสูญเสียอะไรมาเยอะแล้วนะหรือเสียอะไรที่เป็นของรักของเขามากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องหรือว่าจะเป็นคนรักเขาเสียไปนะแต่ว่าพอเขามาเจอคุณนะเขาก็รู้สึกว่าเหมือนได้ต่อลมหายใจมีชีวิตได้เริ่มต้นนะขึ้นมาใหม่ก็มีความหวังนะกับเดอะสตาร์ก็คือคุณนั่นเองนะก็มาสร้างครอบครัวใหม่กับคุณนะคือเมื่อถึงเวลานะคะจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะส่งคนที่เหมาะสมกับคุณมานะซึ่งศีลเสมอกันมานั่นเองนะในอดีตคุณอาจจะเคยล้มลุกคลุกคลานเจอคู่แข่งเจอใครปาดหน้าปาดแข้งปาดขาแย่งคนรักหรือว่าอะไรก็ตามนะแต่ว่าอนาคตคุณ จะสามารถชนะนะคะศัตรูนะทั้งการงานความสัมพันธ์ความรักนะแล้วก็ยังไปเจอคนใหม่ซึ่งเขาเคย บาดเจ็บหรือสูญเสียมาเหมือนกับคุณนะพอคนประเภทเดียวกันมาเจอกันมันก็จะคลิกกันเข้าใจกันง่ายนะก็ไม่ต้องเรื่องเยอะไม่ต้องเล่นเกมไม่ต้องอะไรแบบ ให้มันเยอะแยะวุ่นวายนะแล้วก็มีการให้ระดับเท่าเทียมกันนะดูว่าสองคนนะต่างคนต่างรักซึ่งกันและกันนะก็ได้ไปเริ่มต้นชีวิตไปผูกพันเป็นครอบครัวมีความหวังอยู่นะสำหรับคนนี้นะก็ขอให้โชคดีทุกคนนะคะรวมๆก็เป็นประมาณนี้